หาไม่เจอ มีคำถามภาษาอังกฤษหายไปก่อนนึงถามเรื่องการทานอาหารเรื่องการทานเจไม่ทานเจเรื่องการเบียดเบียนสัตว์
ผมคำถามของผมเองครับเมื่อวานนี้ผม ตอนแรกคิดว่ามันมีคำถามเยอะก็เลยเอาแค่อันเดียวเรื่องโลกอย่างเดียวผมก็เลยจะตอบ
อ๋อ
คิดว่าไม่อยากมีคนเดียวมีสองคำถามเพราะมันเยอะมาก
อ๋อ
แต่ท่านอ่านแล้วท่านตอบได้
โอเค พูดสั้นๆว่า ทุกวันนี้การ เลี้ยงสัตว์ เพื่อเป็นอาหาร ไม่เหมือนสมัยก่อน ทุกวันนี้มันเข้าระบบอุตสาหกรรม เข้าระบบอุตสาหกรรมแล้วมีการทรมานสัตว์อย่าง น่าเกลียด อย่างที่ อาตมาเองว่ามันชาวพุทธเราไม่ควรจะยอมรับเลยแต่เพราะเรามันลับหูลับตา เราไม่เห็น เรามาก็ไม่ค่อยอยากจะคิดด้วย ถามเรื่องเว็บไซต์เมื่อกี้นี้มันมีเว็บไซต์ของอะไร PETA อะไรก็ เป็นอะไร เพื่อ ethical treatment of animals ซึ่งสมาชิกขององค์กรนี้เขาจะสมัคร ทำงานในโรงค้าสัตว์ทำงานในที่เลี้ยงสัตว์แล้วก็แอบถ่ายวิดีโอเปิดเผยให้คนทราบว่ามันเป็นยังไง ทีนี้พอเลี้ยงสัตว์ผิดธรรมชาติเพราะไม่ถือว่าสัตว์เป็นสิ่งมีชีวิตที่ ควรจะรับความเมตตาและความเคารพจากมนุษย์เราถือว่าเป็นหน่วยเป็นสิ่งที่จะทำให้เกิดกำไรเพราะนั้นปัญหาเขาก็จะทำยังไงเราจึงจะได้กำไรมากที่สุดจาก สัตว์แต่ละตัวนั้นก็มีฉีดยาให้อ้วนเร็ว ทำให้ผิดสัดส่วนของร่างกายให้ทรมานให้อยู่ในไกลชิดเกินไปเกินที่มันควรจะเป็นจนสัตว์ก็จะเป็นโรคกายและก็จะเป็นโรคประสาทเป็นโรคจิต อยู่ด้วยกัน ชิดๆกันก็เป็นโรคนั่นโรคนี้ก็ต้องฉีดยาเนี่ย ก็ทำให้ แล้วก็ฉีดฮอร์โมนฉีดยาทำอะไร มีบางคน ที่บอกว่าสิ่งที่น่าเป็นห่วงอย่างหนึ่งคือส่วนมากสัตว์ทุกวันนี้ก็ฉีดยาปฏิชีวนะกันเยอะนั้นเวลาทานเนื้อสัตว์เราก็ทานปฏิชีวนะต่างๆในอัตราเล็กนิดเดียวนานๆเข้าร่างกายจะเกิดก็ดื้อต่อยาปฏิชีวนะ ถ้ายาปฏิชีวนะไม่อยู่แล้วมนุษย์เรามันจะลำบากมาก นั้นจะถามว่าทานเนื้อสัตว์ในบาปไหม เราก็ตอบว่าถ้าไม่ฆ่าเองหรือไม่ขอให้เขาฆ่าโดยเฉพาะหมายถึงว่าไม่ขอให้เขาฆ่าตัวนั้นเหมือนกับคนที่ เข้าไปในร้านที่มีอาหารทะเลก็เห็นปลา ว่า ตัวนั้นนะ อันนี้บาปชัดเจนบาปมาก แต่ถ้า เราซื้อเนื้อสัตว์ แต่มันไม่ได้ ถึงแม้ว่ายินดีที่ว่ามีเนื้อสัตว์ให้กิน มันไม่ถึงเป็นขั้นเป็นบาปเพราะว่ายินดีในการฆ่าสัตว์ตัวนั้นที่เป็นที่มาของเนื้อสัตว์ อันนี้เราจะ เรื่องนี้ต้องขึ้นอยู่กับศรัทธานิดหนึ่งเหมือนกันเพราะว่า ตามหลักเหตุผลเราก็ตามได้ว่าอ้าวถ้าเราไม่ซื้อเขาก็ไม่ฆ่าใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็มีส่วนรับผิดชอบน่าจะเป็นบาป แต่เรื่องนี้ต้องเชื่อว่าพระพุทธองค์เป็นผู้ที่ บรรลุ เข้าถึงความจริงของธรรมชาติถ้าหากว่าการทานเนื้อสัตว์ประเภทนี้บาปพุทธองค์ก็ต้องบอกและต้องห้าม แต่ส่วนพระสงฆ์ห้ามฉันเนื้อสัตว์เฉพาะในกรณีที่เรา รู้เห็น สงสัยว่าเขาฆ่าเพื่อเราโดยเฉพาะ หรือว่ามันมีเนื้อสัตว์บางประเภทที่พระท่าน ฉันไม่ได้เช่น ช้างหรือว่า เสืออะไรบางอย่าง เหตุผลมันมานี่ก็ทานไม่ได้ ก็เข้าใจว่าเหตุผลเป็นเรื่องทางวัฒนธรรม บ้างแล้วก็เหตุผล ว่าถ้าเราทานเนื้อสัตว์แล้วมันจะมีกลิ่นถ้าพระท่านทาน อาหาร ทานเนื้อเสืออย่างนี้เป็นต้นไปนั่งสมาธิมา ก็เสือก็ได้กลิ่นคิดว่ามีเพื่อนอยู่ตรงนี้ พอเห็นว่าพระเนี่ยต้องโอ้โหสงสัยไปกินเพื่อนของแล้วแน่ๆเลยไปเล่นงานกับพระ เพราะว่าเพื่อความปลอดภัย ของผู้บริโภคไม่ให้ทาน ฉะนั้นก็ค่อยๆแยกประเด็นว่าหนึ่ง ทานเนื้อสัตว์จะไปซื้อเนื้อสัตว์ในซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรบาปไหม ไม่บาปควรซื้อไหมควรกินไหมอีกเรื่องหนึ่ง ถึงจะไม่บาปอาจจะไม่สมถ้าเรามีความเห็นว่าการซื้อเนื้อสัตว์ที่เกิดจากการเลี้ยงสัตว์แบบทรมานนั้น ถ้าเราซื้อในเรื่องเรามีส่วนเกี่ยวข้องมีเหมือนกับมีส่วนสนับสนุน ถึงแม้ว่าไม่ใช่บาปแล้วเรารู้สึกไม่อยากจะมีส่วนสนับสนุนถึงแม้ว่าเป็นเรื่องห่างๆไม่ถึงกับบาปกรรม เนี่ยอาตมาว่าน่าคิดในเมื่อสมัยปัจจุบันนี้ อาหารมีให้เราเลือกมากมายไม่เหมือนสมัยก่อนฮะทีนี้เราก็จะทานอาหาร ไทยก็ได้อาหารฝรั่งก็ได้อาหารจีนก็ได้อาหารญี่ปุ่นก็ได้อยากจะทานอะไรก็มีให้เลือก แต่ก็เลือกกันที่ไม่แสลงเลือกที่มีคุณภาพ ที่มีคุณค่าทางโภชนาการแต่อันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่เราอาจจะพิจารณา ข้อต่อไปก็คือการทำลายธรรมชาติสิ่งแวดล้อม เกิดเพราะการเลี้ยงสัตว์เป็นอาหารมาก การใช้น้ำ ปีหนึ่งในการเลี้ยงสัตว์โอ้ อาตมาไม่มีสติแต่ว่าน่ากลัว ทีนี้การทำลายป่า ทุกวันนี้ อย่างที่อเมซอนเป็นต้น มีส่วนสำคัญส่วนใหญ่เพื่อปลูกพืชให้สัตว์กิน เพื่อเราจะได้กินสัตว์ โดยเฉลี่ยแล้วทุกวันนี้เราทั่วโลกปลูกพืช ประมาณ20กิโล เพื่อจะได้เนื้อสัตว์1กิโล ในเมื่อมีคนจำนวนเป็นร้อยๆล้านที่ มีอาหารไม่เพียงพอ ถ้า แนวโน้ม ที่โลกที่กำลังเจริญที่อินเดียที่จีนที่ไหน ตรงการทานเนื้อสัตว์เพิ่มมากขึ้นเพิ่มมากขึ้น มันก็กดดัน คือ ถ้าเราลดการทานเนื้อสัตว์แล้วก็ปลูกพืชเพื่อให้คนกินโดยตรงจะไม่ดีกว่าเลย ในอนาคตเดี๋ยวก็คงจะต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วมันจะถึงขั้นหนึ่งที่มันไม่ไหวแล้วเรื่องการใช้น้ำก็ดีใช้พื้นที่ก็ดี ดังนั้นอาตมาว่าการเหตุผลในการ ลดการทานเนื้อสัตว์ เหตุผลทางเศรษฐศาสตร์ ก็มี พอสมควรเหมือนกัน นั่นก็เป็นเรื่องที่ แต่ละคนต้อง ไปพิจารณา เอาเองเนาะ แต่ความบริสุทธิ์เพราะอาหารไม่มี ปัญหาเรื่องเพราะเรามีสติเรื่องอาหารมากขึ้นระมัดระวังเรื่องอาหาร คนมันจะ เป็นบ้าเรื่องอาหารไปเลย ทฤษฎีอาหารเรื่องเจมันก็มีเจแบบนั้นเจแบบนี้ทานนมได้ไหมทานเนยได้ไหม เจแบบทานนมก็มีเจแบบเวกันก็มี ทฤษฎีอาหารปรัชญาเรื่องอาหารโอ้ เยอะมาก เพราะฉะนั้นจะไปเอาจริงเอาจังกับมัน มากเกินไป ในเรื่องการสนับสนุนหรือไม่สนับสนุนก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ จะหาขีด ที่ว่าอันนี้พอดีก็ยากคือ ก่อนอาตมาบวชได้คนรุ่นอาตมาที่จะไม่ชอบบริษัทเนสเล่มากนะ เพราะว่า ในประเทศแอฟริกา กฎหมาย ก็ไม่ค่อยจะ เข้มแข็ง นี่เนสเล่ไป <coughs> ขายนมผง โดยโฆษณาทั่วไปว่า คนเจริญคนสมัยใหม่ ไม่เลี้ยงลูกโดยนมตัวเองแล้วนำมาเป็นของโบราณคนบาเถื่อนถ้าเป็นคนสมัยนี้ต้องใช้นมผง ฉะนั้น ผู้หญิงก็รู้สึกกดดันเพราะว่าต้องการสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับลูกใช่ไหมให้ว่านมผงดีกว่านมตัวเอง ฉะนั้นก็ ยากจนเท่าไหร่ก็ต้องพยายามหานมผงให้ลูกกินทั้งที่มันก็ไม่ดีแต่ที่ยิ่งแย่ใหญ่ก็คือนมผงต้องผสมน้ำ แล้วก็น้ำมักจะไม่สะอาด เพราะผสมแล้วไม่ใช่ว่าลูกไม่แข็งแรงอย่างเดียวตายไปเยอะมาก ฉะนั้น ทั้งหมดนี้เราไปโทษบริษัทเนสเล่ที่ไปสร้างค่านิยม ในประเทศเหล่านี้โดยถือโอกาสที่รัฐบาลไม่แข็งแรงเขาเป็นบริษัทข้ามชาติเขาจะลงทุนที่นี่แล้วก็จะให้สินบนแล้วก็ทางผู้ใหญ่ทางรัฐบาลก็ยินดีหลับหูหลับตา ฉะนั้น สมัยนั้นเนี่ยก็จะมีการบอยคอตเราก็จะไม่ใช้ไหลของบริษัทเนสเล่เลย แต่ว่าบริษัทเนสเล่มันก็ขยายดอกไปซื้อนั่นไปซื้อนี่จนกระทั่งว่า เราก็ไม่รู้ว่า อะไรเป็นของเนสเล่อะไรไม่ใช่ของเนสเล่บางทีก็ อาหารอย่างอื่นบริษัทอย่างอื่นพอดูจริงๆดูที่ฉลากโอ้ตายแล้วเป็นของเนสเล่เหมือนกันก็คือว่า เครียดมันไปเขาไปซื้ออาหารไม่รู้ว่า อันไหนจะซื้อได้มันจะเป็นการสนับสนุนบริษัทที่ทุศีลบริษัทที่เบียดเบียนคนจนนะ แล้วมันก็หา ขีดหามาตรฐานนี่มันยากมาก ฉะนั้นคือเรื่องนี้เรื่องสายเหตุผลสมมติว่าเราไม่ <coughs> ทานเนื้อสัตว์เราไปซื้ออาหารเจ สมมติว่าคนขาย อาหารเจ เขากินเนื้อสัตว์ เอาเงินที่เราจ่าย ไปซื้ออาหารเจ เอาไปซื้อเนื้อสัตว์ต่อ เรามีส่วนไหม ใช่ไหมเมื่อนี้มันคิดอย่างนี้ปวดหัวเนี่ยมันไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ เราเป็นคนที่ชอบ คิดอยู่แล้ว